อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะครับผมปืน Fennec กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าได้ buff มาครั้งนี้นะฮะเล่นกันเกลื่อนเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะสามารถที่จะสู้กับปืน meta ต่างๆเช่น ซี พี อาร์ โฟร์ พี พี สิบเก้า คลิกซิกอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีบทสรุปให้ในท้ายคลิปนะครับเนาะว่าส่วนตัวผมแล้วผมคิดยังไงกับเจ้าตัวปืน Fennec ที่อัพมานะปัจจุบันนะครับเนาะแล้วใครยังไม่เข้าเกมวะเนี่ยทำไมมันนานขนาดนี้วะเพื่อนโอ้โหโคตรนานเลย <laughs> นี่นะฮะจะมีแค่บุคคลคนเดียวนะที่ยังไม่ได้เข้ามาตลอดเลยเวลาเล่นใน rank เนี่ยโอ้ยมาแล้วนุกทาวรัสเซียนั่นเองนะครับผมมาเลยนะฮะ Fennec โดน buff มานะฮะมีหลายปืนนะครับโดน buff มาที่ผมอยากจะเล่นนะครับน้องก็รอติดตามได้ในอนาคตเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เริ่มเกมกันเลยนะครับผมไปแล้วจ้าขอการไว้ก่อน trophy แล้วก็เอาระเบิดดักไว้ก่อนเลยระเบิดไฟไงไฟมันร้อนไฟมันแรงมาไหมจ๊ะมาไหมเจ๊อืออุ้ยเอาเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปแล้วอ๋อโอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวเราตายโอเคเรียบร้อยยังไงฮะมีคนเข้าจุดมาอย่างนี้พี่ก็ขอยิงเลยละกันโอ้โหใครยังไม่เข้ามือเลยเพิ่งเล่นเกมที่สองของของวันเลยนะฮะเนี่ยเกมที่สองนะฮะโอเคไม่มีใครยึดจุดก็กูยึดก็ได้ <laughs> ไม่มีใครยึดก็กูยึดเองนะฮะโอเคเรายึดแล้วครับเราเป็นเด็กดีนะครับผมโอเคนั่งยองๆมาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องมาทำไมไอ้โอ้ชิบเป่งแล้วเยอะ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 ใจเย็นก่อนนะใจเย็นๆก่อนเด้อโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลยอย่างน้อยเราฆ่าตัวตายนะฮะ <laughs> มาสิแจ๊โอเคฮะยึดจุดก่อนโทฟี่วางไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมเข้าจุดเองไม่มีใครเข้าโอ้ระเบิดข้างบนเหรอข้างบนมาดิครับเกือบตายนะหัวแตกนะโอเคโอเคเรายึดจุดยึดจุดเป็นเด็กดีเด็กดีนะคะเด็กดีเรียบร้อยไปดีระยะไกลอ่ะโอ้โหนะฮะปาระเบิดไปเลยนี่ไม่ใช่ระเบิดเด่นนกกระดาษของเรานะฮะจะเอ๋มาหรือเปล่าต้องใจเย็นก่อนนะใจเย็นใจเย็นอะไรจุดเปลี่ยนแล้วนะครับผมมาอยู่ฝั่งอันนี้นะฮะโอเคเพื่อนๆเรามาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันฆ่าซะว้าวว้าวว้าวเยอะมากๆครับพี่น้องมาดิฮะโอ้โหมีสอยตูดด้วยอ๋อโอเคโอ้โหเอาเรียบร้อยแล้วตัวนี้อ๋อวิ่งก่อนวิ่งก่อนใจเย็นใจเย็นนะฮะเอาโทฟี่วางไว้ก่อนกันให้เพื่อนก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ปาระเบิดไฟแล้วนะเดี๋ยวโอ้ยเราฆ่าตัวตายอีกแล้วกูฆ่าตัวตายสองรอบแล้วนะเกมเนี้ย โอเคอุ้ยเอาใครโดนระเบิดไฟเหรอ เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามีคนมาเอ้ายิงไม่ออกเกือบแล้วไง เกือบแล้วไงยิงไม่ออกนะฮะอยู่ดีๆปืนขัดลำปืนขัดลำกล้องนี่อะตายไปดิ ตายไปดิน้อง โอเคนะฮะตอนนี้ใจเย็นก่อนโอ้โถเดี๋ยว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  โอ้โหเพิ่งปาโทฟี่กะกันระเบิดเลยนะน่ะ โอเคแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยืนตรงนี้อ๋อเรียบร้อยไปดิฮะโดนลาดไปซะเพื่อนนะ อ๋อฮะอ๋อฮะตอนนี้เพื่อนเรายึดเรียบร้อยไอ้นั้นนอนลงไป นอนกองลงกับพื้นมาไหมมาเหรอมาโอ้โหยิงไม่ค่อยโดนเลยผมช่วงนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะต้องขอไปในฝีมือด้วยนะอาจจะยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะโห โอเคแต่ก็รับประกันได้เลยเรื่อง Fennec เนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ยนะฮะระยะใกล้ๆเนี่ยขอรับประกันไปไหนแล้วโอ้ ไปไหนแล้วโอ้เดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะครับมาหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล วิ่งอ้อมเลยแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ขอสักเดี๋ยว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  เอ๊ะมันมีสองตัวแล้วแม่งเสือกวิ่งไปโอ้โหคนละทิศคนละทางไม่รู้จะเอาตัวไหนดีเลยเฮ้ย ของใครอะของศัตรูเหรองั้นขอเลยละกัน <laughs> ขโมยขโมยครับขโมยคุณตำรวจโอเคปาระเบิดปานกกระดาษไปก่อนแล้วก็ Advanced ยู เอ วี นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วนะจ๊ะ มาทางนี้ใช่มีมาทางนี้ชีลิปิว โอเคมาอีกตัวหนึ่งครับเข้ามาเข้ามาอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยไปดิซ้ายมาอีกตัวหนึ่งนี่แหละครับ Advanced ยู เอ วี โคตรจะดี <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยไหมยังโอ้ยหันไม่ทันหันไม่ทันหันไม่ทัน แบะ เดี๋ยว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  ไอหมาน้อย แม่งเอ้ยกูตายเลยหมานี่ไม่เป็นไรปานกกระดาษออกไปก่อนเอ้ยมีคนอยู่ข้างบนเหรอ ไม่ใช่แล้วมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ เอามันหายไปไหนแล้วคนเมื่อกี้เอาเอา เอาเอาใจเย็นก่อน เฮ้ยใจเย็นๆก่อนไอ้น้องจะไปไหนหรือจะไปไหนหรือออกมาออกมาให้พี่ยิงกัน กูตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรลุยกันใหม่นะฮะ เราชีวิตยังไม่สิ้นสุดอย่าเพิ่งหยุดหยิบปืนโอเคเดี๋ยวปาโทฟี่กันไว้ก่อนนะครับผมผมไม่อยากยึดและขี้เกียจนะครับผมไล่ยิงดีกว่าไล่ยิงดีกว่าไอ้เนิงโอ้ยเอาเรียบร้อยตัวที่ผมจะยิงสึกตายซะแล้ว ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเอากันใหม่ เอากันใหม่แล้วกันนี่ไงละตายไปซะ โอเค เดี๋ยวรอก่อน ข้างบนเลยเอาไม่เอาดีกว่า Fennec วัดระยะไกลยากมากๆครับระยะกลางก็ยากแล้วนะโอเค เอาข้างบนตายไปแล้วอยู่ไหนจ๊ะ ฮัลโหลตอนนี้ ยังยังไม่ได้นอนเข้าใจไหมน้องก็ตายไปดิยึดจุดเดือ อะไร อยู่ไหนจ๊ะอเดอเดอเด ฮัลโหลอ้าวมันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย หายไปไหนหมดแล้วมันอยู่สงสัย เออเอออ้าว เดี๋ยวนะมันน่าจะยึดจุดกันอยู่นะครับเดี๋ยวนะไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงมันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่แถวเนี้ยมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะแล้วเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนยิงจากไหนโอเคอ้า กูตายอีกแล้วอ๋อมันอยู่ข้างล่างแล้วทำไมผมหามันไม่เจอวะ <laughs> เราก็นึกว่าอยู่ข้างบนตอนแรกอยู่ข้างล่างแล้วหามันไม่เจอเสียงมันอยู่แต่ขอยิงหมาน้อยก่อนละกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอาอีกแล้วเป็นไรไม่รู้นะครับผมชอบเดินไม่ได้นะครับแบบขยับอะไรไม่ได้เลยเดินก็ไม่ได้หันก็ไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลยพักนึงอ่ะไม่รู้เป็นไรงงมากเลยเนี่ยยิงไปก่อนเลยเอ้ยยิงไม่โดนยิงโดนแล้ว ยังไงฮะยิงไม่เอ้าไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เฮ้ยเนี่ย โคตรกากเลย <laughs> แหกปากแล้วยังกากอีกด้วยกูไม่เป็นไรนะฮะ เอาใหม่ละกันมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าพี่ขอชิมหน่อยเดี๋ยวน้องเอ็งเอ็งจะไปไหนเอ็งก็ Fennec เหมือนกันหรอบอกแล้ว Fennec มันเกลื่อนมากนะตอนนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ผมกล้าพูดเลยนะอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละคนก็เลิกเล่นแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะต้องรอดูในอนาคตต่อไปนะครับตอนนี้ยังตัดสินอะไรไม่ได้อือเรียบร้อยมันปาไฟมาเข้าไม่ได้อีกแม่งเอ่ยแม่งเอ่ยแม่งเอ่ยยังไงฮะเรียบร้อยเพื่อนไฟปาดไปซะ ข้างในมีหรือเปล่ามาดีแฮะมาดีแฮะ เอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวนะเสียงข้างหลังมาโอ้ยโหผมไม่รู้มันจะเข้าทางไหนเลยอะ มันมีเสียงแบบเยอะมากอะ โอเคช่างมัน มาแล้วฮะตอนนี้ศัตรูยึดจุดกันยาวๆเลยนะฮะทีมเราเข้าไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่ได้สนอยู่แล้วเรื่องการยึดจุดช่างมันเป็นไรอะช่างมันเป็นไรแหละน้องโอ้โห โอเคต้องใจเย็นก่อนนะฮะ มาดูข้างหลังก่อนนะฮะศัตรูเกิดหรือเปล่า เอ้ยเพื่อนเราเกิดแล้วไม่มีศัตรูแน่นอนนะฮะโอเคปาระเบิดไฟไปก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวมันมายังไงวะเนี่ย โอ้โหเราก็นึกว่าศัตรูมันไม่เกิดแล้วตรงนี้ที่ไหนได้เกิด แต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรโอ้โห ไม่ได้เลยตายอย่างเดียวเจอโฮเกอร์นะฮะ ระยะนี้ตาย มาดีแฮะมาดีแฮะ โอเคครับ มาหรือเปล่าไม่มีว่ะ มันหายไปแล้วนะครับไปจุดใหม่กันแล้วนะครับแต่ว่ามีคนอยู่ตรงรถนี้นะครับมีคนอยู่ตรงรถนะครับ ก็ตายไปสิครับ แต่ว่าตอนนี้ศัตรูยึดจุดกันยาวๆโอ้โอ้โอ้อยู่นะ สไลด์ไม่ออกหันหน้าแล้วเสือกนั่งไม่ยอมสไลด์แล้วไม่กดวิ่งด้วยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะ เรายังมีโอกาสได้ใหม่เสมอในเมื่อเกมยังไม่จบ มาแล้วจ้าพี่ถือ Fennec มาแล้วจ้าน้องอยู่นะจ้า อะเด อะเดมา เฮ้ยจะร้องไห้ว่ะแม่งเอ๋ย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมลองสรุปอ่า Fennec ให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าใกล้จะจบเกมแล้วมั้งฮะก็สำหรับเจ้าตัว Fennec นะครับคือมันได้รับ buff มาก็จริงนะครับผมแต่มันยังไม่สามารถที่จะสู้ ซี บี อาร์ โฟร์ ได้แบบจ๋าๆเลยสิในระยะใกล้อาจจะสู้ได้ครับแต่ว่าในระยะกลางถึงไกลมันในระยะไกลอ่ะเราปัดทิ้งไปเลยมันยิงไม่ได้จริงๆนะครับผมไปดูพวก อย่างนักแข่งอะไรเขา stream อะไรเงี้ยผมไปดูอ่ะมันเล่นค่อนข้างยากนะขนาดพวกนั้นเขาเก่งๆนะครับมันยังเล่นยากมากๆเลยนะครับคือเรื่องของแรงดีดของ Fennec นะปัจจุบันเนี้ยมันดีดมากๆเลยนะครับมันค่อนข้างดีดสุดๆเลยนะครับก็อาจจะต้องใช้ฝีมือในการคุมค่อนข้างเยอะถามว่าส่วนตัวผมอยากจะเล่นมันไหมผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่นะครับผมยังไงผมก็เล่น ซี บี อาร์ โฟร์ ได้ ผมว่ามันโอเคกว่าคือเพราะว่า ซี บี อาร์ โฟร์ มันนิ่งแล้วมันแรงนะครับในระยะใกล้อย่างเงี้ยก็ก็ชนะ Fennec ได้เหมือนกันในบางจังหวะที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้เนาะครับเนาะก็นั่นแหละครับลองไปตัดสินใจดูกันเองนะครับว่าคุณอยากจะลองเล่น Fennec ตัวนี้หรือเปล่านะครับของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Fennec ของผมนะครับเนาะใครที่อยากใส่ลำกล้องนะครับก็เอาเลเซอร์ไปใส่ได้นะครับประมาณนี้ถอดเลเซอร์ออกไปใส่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับเอฟดอขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้รักนะ จุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ